ติ๊กเจษฎาภรณ์โชว์เต้นเพลงคนไม่คุยฉลอง 20 ล้านวิวทำเอาแฟนคลับวง Proxie กรี๊ดสนั่นเมื่อบอสใหญ่อย่างติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีได้มาร่วมเต้นเพลงคนไม่คุยกับสมาชิกวง เพื่อเป็นการฉลองแล้วก็ขอบคุณแฟนๆ ที่ทำให้เพลงนี้มาแรงจนยอดวิวทะลุ 20 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งงานนี้ค่ะใน Twitter Proxie ก็ได้โพสต์ภาพคลิปดังกล่าวพร้อมระบุว่าเป็นคนไม่คุยไปแล้ว 20 ล้านครั้ง ตามคำสัญญา 20 ล้านจะพาพี่ติ๊กมาเต้นคนไม่คุย ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนจากทุกๆคนที่ทำให้เพลงคนไม่คุยมียอดเข้าชมใน YouTube กว่า 20 ล้านครั้ง ขอบคุณที่คอยเป็นแรงผลักดันเสมอมา ขอบคุณจากใจจริงครับ โพสต์ดังกล่าวค่ะมีแฟนๆ เข้าชมวิดีโอ รีทวิตรวมถึงแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม ทั้งชื่นชมความน่ารัก อาทิเฉลย member คนที่ 7 member ลับ พี่ติ๊กทำได้ คุณก็ทำได้ ลายเต้นพี่ติ๊กก็ธรรมดาที่ไหน นี่มันสมาชิกลับของ Proxie บอกเลยว่าเหมือนเห็นพี่ติ๊กในร่างพี่กันสุดๆ หัวหน้าวงกับเจ้าของค่ายเหมือนกันไม่ไหวจริงๆค่ะ